สวัสดีครับคณะมาสเตอร์คณะคุณครูที่เคารพและน้องๆนักเรียนที่รักทุกคนครับ บราเดอร์ชื่อว่าบราเดอร์ทักษบุตรไกรประสิทธิ์นะครับ เป็นบราเดอร์อธิการผู้อำนวยการที่ย้ายเข้ามาใหม่ แทนท่านอธิการวินัยวิริยะวิทยาวงศ์นะครับซึ่งท่านอธิการวินัยย้ายไปประจำที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นผู้อำนวยการ บราเดอร์รู้สึกยินดีนะครับและขออนุญาตที่จะแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่ง บราเดอร์เป็นนักเรียนโรงเรียนในเครือเหมือนกับพวกเรานะครับเรียนระดับชั้นประถมถึงมัธยม 3 ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล แล้วก็ไปสมัครเป็นผู้ฝึกหัดเตรียมเป็นบราเดอร์ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ก็ผ่านกระบวนการฝึกอบรมต่างๆแล้วก็เริ่มต้นทำงานเป็นบราเดอร์นะครับ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญระยองจนถึงปัจจุบันนี้รวมแล้ว 21 ปีครับ บราเดอร์รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมงานกับคณะมาสเตอร์คุณครูโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการแล้วก็อยู่ดูแลพวกเรา ก่อนอื่นนะครับในโอกาสเปิดปีการศึกษาบราเดอร์ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ตั้งจิตตั้งใจ ปีเก่าที่ผ่านมาอาจจะมีข้อบกพร่องอาจจะมีเรื่องที่อาจจะทำให้เราไม่สบายใจนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการเรียนหรือสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดด้วยความซุกซนไปเป็นไปตามอายุของพวกเราบราเดอร์อยากจะขอเราทุกคนนั้นได้ตั้งเป้าสักนิดนึง สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองลำบากในการทำธุรกิจการงานในปัจจุบัน สิ่งที่ท่านเหล่านั้นตั้งใจและอยากให้ สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวลูกหลานก็คือตัวพวกเราเนี่ยแหละ บราเดอร์คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการคณะภราดาคณะคุณครู มีความตั้งใจอยากที่จะให้ท่านผู้ปกครองนั้นได้ สิ่งที่ดีอันเกิดจากตัวของนักเรียนทุกๆคน หยาดเหงื่อแรงงานของท่านผู้ปกครองที่หามานะครับหลายๆครอบครัว ไม่ได้ว่าฐานะร่ำรวยอะไร บางครอบครัวฐานะอาจจะดีแต่ในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เขาก็ต้องดิ้นรนแล้วก็วางแผนในการใช้จ่าย เขากำเงินมาฝากให้กับคณะมาสเตอร์คุณครูฝากไปกับ brother ในการจัดการศึกษาดูแลให้ความรู้พวกเราอบรมพวกเรา brother ได้มีการประชุมคณะคุณครูแล้วก็ได้มีการวางแผนนะครับตกลงแล้วว่าเราจะพยายามทุ่มเทเรื่องของการสอนอย่างเต็มที่และดูแลพวกเราอย่างดีที่สุดก็ขอความร่วมมือพวกเราด้วย นะครับ พวกเราทุกคนถ้าทำหน้าที่อาจจะเรียนหนังสือไม่เก่ง สู้เพื่อนๆไม่ได้ไม่เป็นไร ขออย่างเดียวเท่านั้นเองขอให้ตั้งใจรับผิดชอบต่อตัวเองในการเรียนเต็มกำลังและความสามารถ หากมีข้อสงสัยก็ขอให้ถามกับคุณครู แค่นี้ บราเดอร์เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของพวกเราก็มีความภูมิใจ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ แข่งกับตัวของเราเอง เราจะต้องดีกว่าเมื่อปีที่แล้ว ในการเริ่มต้นปีการศึกษาใหม่ เราจะเจอคุณครู กลุ่มใหม่ เราจะมีเพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆจากต่างสถาบันมาร่วมเรียนกับพวกเราในห้องด้วยก็ขอให้ต้อนรับและให้เกียรติเขา เขามาอยู่ในรั้วแดงขาวเหมือนพวกเราแล้วนะครับก็พยายามตั้งใจ สร้างความภาคภูมิใจกับคุณพ่อคุณแม่ให้ได้มากที่สุด ตามความสามารถของพวกเรา บราเดอร์เชื่อว่าบราเดอร์ตั้งใจจะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของพวกเราผิดหวัง เรื่องต่อมาที่บราเดอร์อยากจะขอความร่วมมือในโอกาสเปิดปีการศึกษานะครับก็คือเรื่องของเกี่ยวกับระเบียบวินัย ต้องยอมรับนะครับว่าพวกเราแต่ละคนนั้นอยู่โรงเรียนนี้มีชื่อเสียงมานานเรื่องของเกี่ยวกับการฝึกฝน นักเรียนเรื่องของการตรงต่อเวลาเป็นต้นเรื่องของเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกัน ตั้งแต่ตอนเช้าพวกเราแต่ละคนมาจากที่บ้านนะครับขอให้วางแผนในการมาถึงโรงเรียนให้ดี และเมื่อถึงโรงเรียนแล้วก็ขอให้ มาเข้าสู่กระบวนการเรียน ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ได้ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะดึงพวกเราจากความสนใจก็คือเรื่องของเกมเรื่องของอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์ก ดังนั้น เรามี โทรศัพท์เรามีเครื่องมือสื่อสารต่างๆก็ขอให้รู้จักเวลานะครับอย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเสียใจ เกมก็ดีโทรศัพท์ก็ดีมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันยังอยู่ในมือของเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักแบ่งเวลาถ้าตอนช่วงพักไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนที่จะห้ามหรือตำหนิเราเราก็ใช้ตอนช่วงพักได้ นะครับแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเรียนให้เกียรติกับคุณครูเขาด้วย นะครับไม่ได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้พวกเราหลายๆคนรับผิดชอบตัวเองได้แต่บางคนคงต้องมานั่งตำหนินั่งว่ากัน นะครับอยู่ในห้องรู้จักแบ่งเวลา เวลานี้คือเรียนเวลานี้ก็คือเล่นอะไรก็แล้วแต่จัดสรรให้ดี เรื่องสำคัญต่อมาที่บรเดอร์อยากจะขอฝากนะครับก็คือเรื่องของเกี่ยวกับวิชาการ บรเดอร์รู้ว่าระดับชั้นเล็กๆเนี่ยการเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็ มีการติดตามโดยคณะผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าเกิดระดับชั้นระดับมัธยมต้น บรเดอร์คิดว่าเราน่าจะมีเป้าหมายในใจว่าเราคงอยากจะเรียนต่อระดับชั้นมัธยมปลายโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการของพวกเรา ก็ขอให้ตั้งใจนะครับเพราะตั้งแต่เปิดปีการศึกษาเนี่ยใครคนไหนมีความปรารถนาจะเรียนต่อระดับชั้นมัธยมปลายนะครับคือม.4 มันต้องมีการเลือกสายวิทย์สายศิลป์ภาษาอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเราจะคิดเกรดนะครับม.1 2 เทอม มัธยม 2 2 เทอมและม.3 เทอมต้นเทอมแรกนะครับรวมทั้งหมด5 เทอม ถ้าพวกเราแต่ละคนมีความประพฤติดีรับผิดชอบในการเรียนนะครับ บรเดอร์เชื่อว่าทุกคนสามารถก้าวเข้าสู่ ระดับชั้นมัธยมปลายได้ แต่ถ้าใครคนไหน ไม่รับผิดชอบในการส่งงาน นะครับคุณครูต้องมานั่งลำบากในการติดตามรวมทั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ก็คงจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายๆไป สำหรับกรณีน้องระดับมัธยมปลายนะครับบรเดอร์เชื่อว่าเราทุกคนคงมีความฝัน อยากจะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย อย่าไปคิดว่าเราเรียนเพียงแค่ ผ่านไปเป็นปีต่อปีสอบผ่านไปเป็น เทอมหนึ่งสองเทอมอะไรต่างๆนี้คอยคิดว่าเราอยากจะเรียนระดับมหาวิทยาลัยอะไร จะไปจุฬาไปธรรมศาสตร์หรือบางคนตั้งใจจะไป ABAC หรือมหาวิทยาลัยใดๆก็แล้วแต่นะครับพื้นฐานอยู่ที่การเรียนระดับมัธยม เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่ นะครับและสำหรับน้องๆระดับมัธยม6ครับอีกไม่นานเราต้องมีการสอบตรง ดังนั้นครูแนะแนวรวมทั้งครูประจำชั้นคงให้คำปรึกษากับพวกเราได้ บราเดอร์ขอขอบคุณคณะมาสเตอร์คุณครูนะครับที่ได้มีการเตรียมการก่อนเปิดปีการศึกษาอย่างดีร่วมอบรมสัมมนาแล้วก็จัดเตรียมห้องเรียนสำหรับพวกเรา บราเดอร์ขอฝากพวกเราไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่า ในปีนี้เราได้มีผู้อำนวยการ คนใหม่เรามีคณะคุณครูชุดใหม่มาดูแลพวกเรา บราเดอร์เชื่อว่า สิ่งต่างๆในอดีตเราอาจจะเรียนหนังสือไม่เก่งสู้เพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ปีนี้เปิดปีการศึกษาใหม่ตั้งใจดีๆอะไรที่เราไม่รู้ก็ขอให้ถามคุณครู อะไรที่เราคิดว่าเรายัง คงต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม มาสเตอร์คุณครูเขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพวกเราแล้วเรามีเพื่อนๆด้วยนะครับ พยายามตั้งใจทุกอย่างอยู่ที่จุดเริ่มต้นถ้าเราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดีๆ สิ่งต่างๆจะตามมาหาพวกเราเอง แต่ถ้าเกิดในเปิดปีการศึกษาใหม่เรายังคงมีพฤติกรรมเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง บราเดอร์เชื่อว่า เราคงจะเจอกับปัญหาเดิมๆเหมือนเดิมนะครับตั้งใจดีๆบราเดอร์ขอพระผู้เป็นเจ้าขอแม่พระอัสสัมชัญอวยพรพวกเราให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ตั้งแต่เริ่มต้นปีการศึกษาใหม่คือปีการศึกษา 2556 สวัสดีครับ